ชุมชนบ้านดอนใน แหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตชาวประมง ที่รอให้คุณเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง สัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ตามแบบฉบับชาวเล ที่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น ที่นี่มีกิจกรรมมากมายให้คุณได้เข้ามาสัมผัสเสน่ห์ของชุมชน ผ่านประสบการณ์อันล้ำค่าที่คุณต้องมาสัมผัสสักครั้งในชีวิต ร่วมเรียนรู้ภูมิปัญญาอันล้ำค่า เรียนรู้การทำหมึกสายทอดสะดุ้งเกลือ เมนูขึ้นชื่อของชุมชนบ้านดอนใน เรียนรู้การถนอมสาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายทะเลที่มีคุณค่า เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สู่มือคุณ ร่วมกันเรียนรู้วิธีการทำน้ำพริกแดง สูตรเด็ดจากชาวบ้านในชุมชน สัมผัสความอร่อย หอมหวาน ของขนมต้มใบชะคราม ขนมไทยโบราณที่อยู่คู่กับชุมชนบ้านดอนในมายาวนาน ลิ้มลองรสชาติสุดละมุนของขนมลูกตาลเนียงสาว ขนมไทยที่หาทานได้ยาก ร่วมกันทำกิจกรรมสุดพิเศษ กับกิจกรรมการทำพวงกุญแจหนังสี่เกลอ ร่วมกันกับชาวบ้าน ผู้เชี่ยวชาญ ลงมือทำเครื่องประดับสุดชิค อย่างกิจกรรมการทำต่างหูจากต้นธูปฤาษี ผลงานแฮนด์เมดจากชาวบ้านในชุมชน ร่วมสนุกกับกิจกรรม DIY ทำกระเป๋ามัดย้อม สไตล์ชิคๆ ไม่เหมือนใคร สัมผัสประสบการณ์การทำสบู่ใบชะคราม สบู่ธรรมชาติจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวาฬบรูด้าจากปราชญ์ในชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้ เมื่อมาถึงบ้านดอนใน หาดชมจันทร์บ้านดอนใน ในจังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่เที่ยวที่มีความสวยงาม และเป็นจุดชมวิวทะเลที่น่าตื่นตาตื่นใจ วิหารเรือเพตานิพพานัง ตั้งโดดเด่นอยู่ริมถนนในบริเวณวัดนอกปากทะเล อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นวิหารรูปทรงเรือสำเภาขนาดใหญ่ มีความแปลกใหม่และวิจิตรการตา เราขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชุมชนทุกท่าน เข้ามาท่องเที่ยวผ่านประสบการณ์สุดพิเศษ ในฐานกิจกรรมต่างๆ ของชุมชนบ้านดอนใน รับรองได้ว่า ท่านจะได้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้คุณสนุก เพลิดเพลิน จนลืมไม่ลง ได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านดอนใน